ทภ.สี่ ลงดาบทหารช่างแชทในกรุ๊ปไลน์กองร้อยกองบังคับการกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง โน้มน้าวให้เลือกบางพรรคการเมืองทภ.สี่ ลงดาบทหารช่างแชทในกรุ๊ปไลน์กองร้อยกองบังคับการกองพันทหารช่าง สี่ศูนย์หนึ่ง โน้มน้าวให้เลือกบางพรรคการเมืองหน่วยได้ตั้งกรรมการสอบสวนสารภาพเพราะชอบเป็นการส่วนตัวชี้ผิดวินัยทหารร้ายแรงสั่งจำขัง สามสิบ วันงดบำเหน็จประจำปีปรับย้ายออกจากตำแหน่งเดิมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมพลตรีปราโมทย์ พรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่สี่ชี้แจงกรณีตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีกำลังพลในสังกัดกองทัพภาคที่สี่ประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมในการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้โดยเหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องจากมีกำลังพลข้าราชการในสังกัดกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง โพสต์ข้อความในกรุ๊ปไลน์กำลังพลสังกัดกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารช่าง สี่ศูนย์หนึ่ง โดยในข้อความมีความพยายามโน้มน้าวให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองหนึ่งจากการกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อคำสั่งของผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเหนือตนที่ได้ออกนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติของกำลังพลสังกัดกองทัพบกโดยทุกนายจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายการเลือกตั้งโดยเฉพาะการให้สิทธิและเสรีภาพแก่บุคคลในการเลือกลงคะแนนเสียงให้แก่ผู้ที่ตนเห็นว่ามีความเหมาะสมรวมทั้งต้องวางตนเป็นกลางทางการเมืองอย่างเคร่งครัดปัจจุบันกองทัพภาคที่สี่ได้สั่งการให้หน่วยต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างเร่งด่วนโดยเบื้องต้นเจ้าตัวได้มีการรับสารภาพว่ากระทำเรื่องดังกล่าวจริงเนื่องจากเป็นความชอบส่วนตัวและต้องการโน้มน้าวให้กำลังพลในกองร้อยคล้อยตามซึ่งการกระทำดังกล่าวถือได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ผิดวินัยทหารอย่างร้ายแรงโดยกองทัพภาคที่สี่ได้สั่งลงทัณฑ์ทางวินัยด้วยการจำขังเป็นเวลา สามสิบ วันงดบำเหน็จประจำปีและปรับย้ายออกจากตำแหน่งเดิมรวมทั้งหากพบว่ามีกำลังพลอื่นใดเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องจะพิจารณาลงทัณฑ์ทางวินัยขั้นสูงสุดต่อไปเช่นกัน